แต่หลักๆมันมาจากน้ำมันมาจากทางหนองปือครับนะ
คือน้ำไม่ได้เข้าเมืองครับแค่
สูงมาตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเอก
คือตรงนี้นายคือภาพรวมเนี่ยน้ำที่มาจากฝั่งตรงนี้มาแล้ว
แล้วที่เรา
เชื่อมกันการตรวจครับ อย่างเช่นนี้นะครับ ที่เราจะเอาน้ำจาก ที่ห้วยใหญ่
แต่เมื่อวานแค่2 ชั่วโมงนะครับนายในการระบายน้ำแล้วก็จะนำเรียนข้อมูลใน
ครับ เรื่องของว่าน้ำ
ลองไปไป อันนี้คือผ่านน้ำ
คือตัวนี้มันมาล่องจากตัว
แล้วก็รอด
เป็นบล็อกเนี่ยครับ
ก็จะมา ใช่ที่เรา บอกตัว
ครับนายคือภาพรวม
น้ำ
ถ้าเริ่ม
ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยปล่อยเลยค่อยๆปล่อย เรากำลังน้อยติดน้ำ
ให้ปูนมันถล่มเหมือนรอบบ้านที่ธนา
ทัน
วันนี้มันจะไปได้ช้า ถ้าไปเร็วก็ท่วมเร็วอีก
ใช่ยิ่งหนักก็ไป
อันนี้ถ้าเราขุดลอกมันจะไปได้เร็ว
เขาทำ
ของ
แต่ว่า
รถแถวของปภเข้าบ้านเรือน ต้องปักต้มอะไรได้ดิ ประกาศไทยอ่ะ
กำลังให้
พันก็ไป ต้มปักต้ม ล้างบ้านล้างอะไร ก็ได้อยู่ เพราะบางทีมันก็หยอดนะ
ผมว่าแต่ไม่ติดช่วงใจคุณขนาดนี้ต้องเอา
พยากรณ์อากาศว่าวันนี้ก็พรุ่งนี้จะเบาลง แล้วก็จะหนักอีก 4-5 วันก็จะมีลูกใหม่มาอีกมันเป็นหย่อมหย่อมหย่อมมาเลย มันจะหย่อมหย่อมหย่อม
งานเข้าไป
สามจุดเนี้ยเป็นหลักอะถ้าเกิดสมมติแผน A คือตกประมาณสัก70เราจะปิดถนนปิดเนี่ยฮะปิดเส้นนี้ปิดเส้นนู้นไม่ให้รถผ่านเลย
ต้อง ปิดเลย
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเป็นภาพดราม่าพอมาแล้วไปไม่ทันแล้วก็มารออยู่ในนี้ ถูกไหมทุกทีเขาก็รู้อยู่แต่มันน้ำมันมาเร็วไง
แล้วล่าสุดที่เป็นดราม่าอยู่เนี่ยก็คือว่า ฟังว่าข้อเท็จจริงคือเมาแล้วฝืนมา
เมา คู่เมื่อกี้ น้ำมันเต็มเป็น เพราะว่ามันเป็นเนี่ยน้ำมาจากเขา
ครับในวันนี้มาตรวจสอบพบปัญหาอะไรแล้วต่อไปจะแก้ปัญหายังไงครับผม
ครับวันนี้ผมพร้อมกับทีมงานนะฮะ ช่วงเมื่อคืนฝนตกหนักในหลายพื้นที่ในจังหวัดชลบุรีของเรานะครับไล่มาตั้งแต่อำเภอเมือง ศรีราชา จนถึงพัทยานะครับซึ่งปริมาณน้ำฝนก็แตกต่างกันไปอย่างเช่นอำเภอเมือง วัดได้ประมาณ 80 มิลลิเมตรก็ท่วมขังอยู่ที่แถวหนองมนตลาดหนองมนกับตลาด นัดจตุจักรครับแล้วก็วันนี้ผมมาที่พัทยาซึ่งก็มีภาพ ที่แชร์กันทั่วไปว่ามีการท่วมมีรถได้รับผลกระทบบ้างนะฮะซึ่งตรงนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณจุดสูบน้ำถนนเลี่ยง รถทางการรถไฟนะฮะที่เขาตะโล ซึ่งเมื่อคืนที่พัทยาเนี่ยวัด ปริมาณน้ำฝนได้ประมาณ 50 มิลลิเมตรนะครับซึ่งก็มีการท่วมขังอย่างที่ได้เห็นนะฮะจากการติดตามแล้วก็การเตรียมความพร้อมของเมืองพัทยาเองนะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงน้ำก็ระบายลงสู่ทะเลหมด ขอเรียนว่าในพัทยาเนี่ยนะครับเราพยายามที่จะช่วยกันมาหลายปีแล้ว เดิมเนี่ยมีการสำรวจว่าจุดที่วิกฤตต่างๆมีประมาณ 20 กว่าจุดตอนหลังที่มีการปรับปรุงเช่นการเพิ่ม ความกว้างของท่อระบายน้ำลงสู่ทะเล เพิ่มปริมาณ เรื่อง บ่อหน่วงน้ำต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันเหลืออีก 9 จุดนะครับที่กำลังดำเนินการแก้ไขอยู่และมีจุดที่หนัก จุดก็คือ 3 จุดนะครับที่เป็นวิกฤตเช่นจุดที่ผมยืนอยู่ที่เขาตะโลนี่แหละเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ต่ำแล้วก็เวลาน้ำฝนตกหนักๆมามันก็มาจากภูเขามาด้วยความรวดเร็วแล้วก็ประตูระบายน้ำเราซึ่งก็สามารถรับน้ำได้เนี่ยก็ จะหน่วงน้ำไว้ครับแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมีการ เอ่อล้นนะครับซึ่งการสัญจรจราจรไปมานะคนพื้นที่เนี่ยจะเข้าใจดีว่าเวลาฝนตกหนักๆนะก็จะไม่ใช่เส้นทางนี้นะครับแต่คนทั่วไปที่เป็นข่าวหรือมากจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับซึ่ง คาดการณ์ไม่ได้ว่าน้ำมันขึ้นเร็ว แนวทางแก้ไขนะครับ ก็อย่างที่ผมนำเรียนว่าตอนนี้เราก็มีการปรับปรุงทั้งประตูระบายน้ำเองนะทั้งการ ที่จะขยายให้น้ำเข้าไปสู่ตอนในของเมืองพัทยานะครับเส้นที่เราอยู่นะถือเป็นเส้นนอกนะฮะน้ำจากภูเขาแล้วก็เส้นในคือสุขุมวิทแล้วก็เส้นที่ลงทะเลนะครับเราพยายามที่จะเบี่ยงทางน้ำไปอ่างเก็บน้ำบริเวณใกล้ๆอย่างเช่น ชากนอกนะฮะซึ่งก็จะเบี่ยงน้ำไปซ้ายขวาทำให้น้ำลงไปสู่ สุขุมวิทช้าลงนะครับอันนี้จะเป็นการแก้ไขระยะยาวนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยถ้าฝนตกอีกนะครับเราได้คุยกันแล้วว่าเราจะมีการแจ้งเตือนไม่ให้ใช้ถนนเส้นนี้นะแล้วก็ห้าม ผ่านนะครับซึ่ง จุดวิกฤตจริงๆก็จะประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะในการที่น้ำจะระบายลงสู่ทะเลหมดขอเรียนว่าโครงการที่พัทยาได้ทำเนี่ย โครงการส่วนหนึ่งของกรมโยธาใช้เงินประมาณ 9,000 ล้านเนี่ยก็กำลังอยู่ในแผนดำเนินงานอยู่แต่โครงการที่ทำไปแล้วใช้ระบบหน่วงน้ำให้ไปเร็วเนี่ยประมาณ500 ล้านเนี่ยก็ทำเสร็จแล้วนะมีการ ทิศเหนือทิศใต้ในการหน่วงน้ำให้น้ำลงสู่ทะเลขอเรียนว่า เมื่อมีการแชร์ภาพต่างๆนะไม่ต้องวิตกกังวลนะฮะประมาณ2 ชั่วโมงก็จะคืนสู่ภาวะปกติแต่ในวันนี้ก็มาเพื่อมาสอบถามให้กำลังใจกันแล้วก็ ขั้นตอนในการสำรวจบ้านที่รับผลกระทบอย่างเช่นการซ่อมแซมปลั๊กไฟล้างบ้านต่างๆก็เป็นตามระเบียบของปภ.นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีการติดตามป้องกัน ในภาวะที่อาจจะเกิดฝนในอาทิตย์หน้า ต่อไปนะครับ